ครับขอกราบลงแถบตักพี่น้องบ้านไผ่พี่น้องทุกๆพื้นที่ครับพี่น้องชาวขอนแก่นที่น่ารักสุขุสุคนนะครับที่ลืมบ่ได้เลยนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับอาวิจิตรนะครับพร้อมครับทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆฝ่ายนะครับที่ให้โอกาสทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรได้มาทำการแสดงในงานอยู่หรือว่าเป็นบุญประจำปีพี่น้องชาวบ้านไผ่นะครับผมถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับที่เสียงวิหกได้มาทำการแสดงนะครับอยู่บ้านไผ่หรือว่างานอยู่เนาะพี่เจเนาะ
แม่นครับ
นะครับปกติก็แล่นไปแล่นมา
ครับ
ข้ามไปข้ามมาอยู่บ่ได้มาน้ำจ้าเถื่ออันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านของบอสนุนะครับเป็นบ้านของบอสนุบางแรกนี่นกก็ไปนอนอยู่เฮียนบอสนุนั่นแหละครับขอบคุณแม่พิมพ์น้ำเด้อสำหรับข้าวสาร60
แล่นผ่าน ครับ ครับ
สอบนะครับ
ป้า มันหลายแท้
เอาแม่บอสนุเนาะมันจังบ่ได้ซื้อเขากินเอาเขาเจ้าของไปกิน
แม่นบ่ แม่นอยู่ดอก
ขอบพระคุณหลายๆกันแล้วกันครับความอบอุ่นจากพี่จากน้องความเมตตาจากพี่น้องครับ2 ปีกว่าๆบ่ได้ออกวงน้ำมูจ้าเถื่อพี่น้องตะกี้ก็ได้เบิ่งได้พ้อกันตั้งแต่สมัยนกอยู่หมอลำระเบียบวาทศิลป์
ครับ
นะครับจังคอยได้พ้อพี่น้องเนาะมาลำบันเกิงตะกี้นะครับวันนี้เจอวิกฤตเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เจอน้ำกันเบิดบ่ว่าสิเป็นอาชีพใดนะครับหมอลองหมอลำพี่น้องนาหันนี่ก็เดือดร้อนไปน้ำวิกฤตของโควิด นกก็เลยพาน้องๆทีมงานเสียงวิหกไล่สดกลุ่มปิดอยู่บ้านนะครับย้อนความเมตตาของพี่ของน้องที่ให้การสนับสนุนไลค์จะได้ไม่ลืมกันนะครับนกจังคอยมีทุนนะครับมาต่อปีที่3เพื่อออกมาสร้างผลงานให้พี่น้องกราบขอบพระคุณหัวใจพี่น้องสุขุสุคนนะครับเด้อนะครับขอเสียงพี่น้องที่สนับสนุนไลค์กลุ่มปิดจะได้ไม่ลืมกันหน่อยครับ โอ้ก็มีอยู่ครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับย้อนพี่น้องนี่ละเงิน100
หลายอยู่
บาทของพี่ของน้องทุกๆไร่เก็บหอมรอมริบมาจังได้มา ลงทุนปีที่3ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับคำขึ้นนี้นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะอยู่เป็นแรง
นี่คืออนุสรา กับสุขให้กับพี่น้องแฟน
สายตาที่เราอ่านตานกับคอยลำจะมอดจะมองไม่แต่ลอยสายตาไม่บอกออกเป็นภาษาพี่มองอ่านบอกไป สายตาจากนั้นที่ไร อ่อนไหวหลบล้านก็มีไม่เห็นสายตาไม่ต้องเอ่ยต้องตา หัวใจต้องรางเหมือนมันเป็น ภาษาใจมุ่งออกไปตรี ทุกเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอ ถ้าเจอฝันที่สันป่วยทำตัวให้ดอกคำดีตาที่มีไฟวนให้น้องคอยได้แต่ว่า วันดังสายตาพิงกรธรรมเทพเป็นสอนเสน่ห์ปีตามาเจอกันมามาเจอกันมามามันบัดหุราจะว่า ใจตรงนี้แสนทรมาน ตามองตา ตากระจ้องมองกันสักวันในหัวใจ คงหลอกร้องให้หลงมองว่าสายตาอายถ้าบอกภาษาใจนั่นไงใจบอกอีตา ตรงใจสายตาไปล่าไม่มาใจอีกก็คงผมตรงหัวตาจะสู้เดี๋ยวแต่นอนจะได้ อยู่เหนือสั่งเป็นสร้างกลางลำยิงออกจำอยู่แล้วมากมายก็น้องเห็นตาพี่ชายคนละบายหัวใจ ดังคนสิงมาโดนใจ อะไรใจดีเมื่อพี่ส่งสายตาอย่าไปคิดเห็นหน้าว่าเวลาเราฟ้อน อย่าไปฝันเห็นสายตาวิ่งบอดคิดมาบนอ่อนเวลานอนฝันไป ขอบคุณแม่หนูนะ ของจูนี่นำมาส่งเสียงกันออกมาละคอง กินก็เป็นเห็นสายตามาใจรักได้ อาสาวใจ สายตา บอก ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณแม่หนูขอบคุณน้องสาว ขอบคุณทุกคนทุกคนเด้อ